ครับเรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อคัดเลือกรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพ.ศ. 2568 ที่เคารพท่านครับ กระผมนายเสถียร พโยธร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้นำเสนอผลงาน ที่กระผมได้ดำเนินการขับเคลื่อนเกี่ยวกับการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพของ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาผู้เรียนชุมชนและผู้ปกครองนะครับ ซึ่ง ผลงานที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นผลงานที่เกี่ยวกับการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพของนักเรียน ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ ที่เราต้องดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือ เพื่อให้เขาได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจ และสามารถที่จะ ศึกษาต่อได้จบการศึกษาตามเป้าหมายที่ การศึกษาของเราได้กำหนดไว้นะครับสำหรับผลงานที่จะนำเสนอนะครับ ก็เป็นผลงานที่ผมเองได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้มาตลอดกาลครับ ก็สืบเนื่องจากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เองนะครับ ได้ดำเนินโครงการเกี่ยวกับการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลส่งเสริมพัฒนา เต็มตามศักยภาพนะครับ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งผมเองให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากนะครับ ครับผมเองก็ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนร่วมกับ คณะครูผู้บริหารสถานศึกษานะครับ เพื่อไปดูสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงของ ลูกๆนักเรียนว่าเขามีความสภาพความเป็นอยู่อย่างไร เหมาะสมที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็มีความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินหรือไม่นะครับ แล้วเราก็จะได้หาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปนะครับ ครับจากการที่ได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ก็ พบ ลูกนักเรียนนะครับ เป็นนักเรียนหญิงรายหนึ่งนะครับ ที่มีสภาพความเป็นอยู่ที่ ไม่เหมาะสมกับการเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ก็คือบ้านที่เขาอยู่อาศัยพร้อมที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ทุกเมื่อนะครับ ผมเองก็ได้นำข้อมูลที่ได้พบเห็นนะครับ ไปนำเสนอต่อท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อที่จะหาแนวทางในการดูแลช่วยเหลือต่อไปนะครับ และก็ท่านเองก็ได้มอบหมายให้ผมเป็นประธาน กรรมการในการดำเนินงานเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจากที่ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้บังคับบัญชานะครับ ผมเองก็ได้ตั้งคณะทำงานนะครับ เพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือ นักเรียนหญิงรายนี้ แล้วก็มีความคิดเห็นตรงกันนะครับว่า จะต้องระดมทุนเพื่อสร้างบ้าน ให้กับนักเรียนคนนี้ใหม่ แล้วก็ดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับ ก็ได้จากภาครัฐเอกชน ภาคีเครือข่ายนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วน นะครับ เพื่อที่จะ ระดมทุนมาใช้ในการ สร้างบ้านให้กับนักเรียนนะครับ และก็ใช้งบประมาณจากเงิน กองทุนดูแลช่วยเหลือนักเรียนในบางส่วนนะครับ โดยวางเป้าหมายร่วมกันว่า ภายใน 8 เดือนจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ครับ บ้านที่สร้างให้กับนักเรียนก็ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ส่งมอบให้กับนักเรียนนะครับ โดยได้ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าบ้านปันสุขนะครับ เพราะเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของ ตัวนักเรียนเองนะครับที่ทางทุกคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเขานะครับ และตัวนักเรียนเองก็พร้อมที่จะ ช่วยเหลือและก็ตอบแทนสังคมเมื่อมีโอกาสเช่นเดียวกัน นะครับ กิจกรรมอื่นๆที่ผมได้ดำเนินการส่งเสริมด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพให้กับนักเรียนครู ผู้ปกครองนะครับ ก็อย่างเช่น จากการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้กับนายอภิเชษฐ์เกตกรนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ก็ปรากฏว่า นายอภิเชษฐ์เกตกรเนี่ยก็ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลครูขวัญสิทธิ์นะครับ แล้วก็เด็กชายวงจรัสเมตตาสกุลนะครับ ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เป็นต้น แล้วก็ยังมีรายการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ผมเองได้ส่งเสริมสนับสนุน ผมเองก็ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ภาวนาตนเองว่าจะ มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเททำงานเพื่อการศึกษาตลอดไปครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ